สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ ข้างหลัง อ่ะ ข้างหน้าก่อนก็ได้ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนนะคะ อ้าว ไม่ พาไปดูข้างหลังดีกว่า <laughs> อ่า ยายดังไฟอีกแล้วค่ะ
หน่อไม้ยังบ่สุก
ยังบ่สุกคักบ่
บ่เดี๋ยว
อ๋อ นี่นะคะ
ยับหนึ่งแล้ว
หนึ่ง มันยังเคี่ยวอยู่เนาะ ไผเอามาให้ละยาย
ซื้อ
ซื้อบ่อันนี้
ร้อยหนึ่ง
อืม
ดังอ่ะคนตก
นึ่งหน่อไม้ต่อนะคะ โอ้ยตกแห้งเนาะเมื่อคืนนี่
อืม
จากลงมา เมื่อคืนฝนตกแรงมากค่ะพี่น้อง
จุ่มดังยาก
อืม นี่นะคะ แล้วเราก็จะไปดูบรรยากาศ ข้างหน้า ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะ นะดูบรรยากาศด้านหน้าฝั่งบ้านกกอกกันนะ นี่ก็หน้าบ้านลุงเนาะ รั้วสวยมากเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย รั้วสวยค่ะ ในลุงจิมก็น่าจะกำลังจะลงคลิปนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาไปเดินดูบรรยากาศเนาะ องค์ปู่นี่สวยมากเลยนะ อ่า ตอนนี้ควัน ควันใกล้จะหมดแล้วนะคะ บรรยากาศตอนหลังฝนตกคือดีมากค่ะ ปกติอะบรรยากาศดีอยู่แล้วนะคะ อันนี้แบบยิ่งดีเข้าไปอีก บรรยากาศตอนเช้าๆดีมากนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่นะคะ นกก็ แต่เช้า ลานองค์ปู่นะคะ เราเดินไปดู ยายพาก็ดังไฟแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อดังฟืน ฟืนมันสูงมันก็บ่ค่อยติดปานใด นี่ก็ ดีใจกับตาชาญเนาะได้พินแล้วนะคะ เร็วมากตาชาญได้พินเร็วมาก สดชื่นสดใสนะคะ ยามเช้า เมื่อคืนนี้ฝนตกเนาะเห็นไหมคะ แบบนอนเย็นสบายมากเลย ดูองค์ปู่อีกรอบนะคะ เรามาดูองค์ปู่ สวยงาม นี่แหละค่ะบรรยากาศเนาะแบบอยู่กรุงเทพนี่หาไม่ได้นะคะแบบนี้ เพราะว่าอยู่กรุงเทพมีแต่ตึกมีแต่อะไรมลพิษนะคะ แต่อยู่ต่างจังหวัดแล้วเนี่ยแบบโอ้โล่งค่ะ ธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติสุดๆ แต่ถ้าแบบ ไปอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยโอ้ไม่ได้
โอ้ยมันก็โก้บอกเกิดด้วย
แต่ของเดียวกันครับที่ว่า ไอ้ใส่ไปกรุงเทพเลย เขาเหยียบสายรองเท้านั่น เออ คู่นี่สี่หาพันหมดเลย แต่สีน้ำเงินนั่น
เป็นแม่และไนกี้
สีน้ำเงิน ฮะ
มันไม่หรอ
ฮะ
บ่แม่นเนี่ย
เห็นไหมคะบรรยากาศหลัง
สีน้ำเงินนั่น
โอ้เลิศเลิศสวยงาม ธรรมชาติ กรุงเทพหาไม่ได้ กรุงเทพหาไม่ได้จริงๆนะคะแบบเนี้ย
เอาโอ้ย
มันต้องแบบธรรมชาติเท่านั้น
ลิงลิงลิงเออแม่นอยู่
บรรยากาศก็ดี ตอนเช้าเช้า
สีน้ำเงินเนี่ยนี่ นี่ ก้าวขาขึ้นไป
เดี๋ยวว่าสี่พันกว่า
นี่บอกฮะก้าวขาไปสิเหยียบแล้วแต่ขานี่เหยียบเหยียบซ้ายรองเท้าเลย บอก กัน ไปทะเลไป ไปไปหน่อย ไป
บรรยากาศเช้าตรู่
โอ้พวกเราเขาให้ไล่เอาบ่ โควิดเด้ เราไปอยู่บ่คือเรา
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ